ต่อไปเชิญคุณสมหญิงตามด้วยพระเอกกรุงศรีวิไลครับอาบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสมหญิงบัวบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขตหนึ่งพักเพื่อไทยดิฉันขอนําปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชนอำเภอวัสืสะพานบ้านโคกเลาะหมู่สมหมู่เหมู่แและบ้านแสนสุขหมู่สิบตำบลหนองแก้ว ซึ่งมีความต้องการที่จะขยายเขตไฟฟ้าเพื่อที่อยู่อาศัยและก็ทำการเกษตรเนื่องจากหมู่บ้านเดิมเป็นหมู่บ้านที่คับแคบแออัดประชาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นต้องการที่จะขยายหมู่บ้านออกไปและทำการเกษตรเพื่อมีรายได้ในการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ซึ่งมีประชากรทั้งหมด4หมู่ประมาณ2,000คน ดิฉันฝากท่านประธานได้นำเรียนท่านกระทรวงมหาดไทยเพื่อจะสนับสนุนงบประมาณในการขยายเขตไฟฟ้าดิฉันได้เคยหาหรือหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้รับงบประมาณวันนี้ดิฉันได้นําโครงการและก็ข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนและเอกสารจากทางไฟฟ้าผ่านท่านประธานอย่างกระทรวงมหาดไทยอันนี้ เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องโควิดบ้านเรือนติดกันแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งอตอนนี้เศรษฐกิจย่ำแย่อย่างฝากท่านประธานขอส่งเอกสารผ่านท่านประธานค่ะขอพระคุณมากค่ะขอบคุณครับต่อไป